มีใครสงสัยบ้างว่าสรุป TikTok โทรหากันได้จริงไหม คลิปนี้มาลองพิสูจน์ให้รู้ความจริงกันไปเลยเขาบอกว่ามีแอป
แถม
Garage Ringtone ที่สามารถเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าเวลามีคนโทรมาให้กลายเป็นเสียงเพลงจากคลิป TikTok ได้อีกด้วย
เดี๋ยวรู้เลยจะได้จริงหรือเปล่า
ทุกคนลองโทรกันเลยดีไหม
เอาเลยเอาเลยอยากรู้ว่า
ทุกคนรีบพิมพ์สวัสดีตามด้วยชื่อของตัวเองไว้ในคอมเมนต์เลยนะคะเผื่อได้คุยกัน
สวัสดีเราชื่อฟิล์มลองกดกันเลยดีกว่า
ลองทำตามที่เขาบอกกดใจกดบันทึกคลิปแล้วกดคัดลอกลิงก์จะโทรหากันได้ มีใครโทรได้บ้างคะ
ไหนลองโทรสิ
เดี๋ยวก่อนจะมีคนโทรมาทั้งทีต้องเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าให้เป็นเพลงกระแสฮิตใน TikTok กันก่อนจะได้เท่ๆมาลองพร้อมกันเลยค่ะทำเสียงเรียกเข้าจากเสียงเพลงที่ชอบเองง่ายๆ
ฮะทำได้ด้วยเหรอ
จะเอาเสียงเพลงจากคลิปไหนก็ได้คลิปที่อยู่ในเครื่องหรือคลิปที่เจอใน TikTok กดบันทึกคลิปเก็บไว้แบบนี้ แล้วก็ใช้ Garage Ringtone อันนี้เลยค่ะ เข้ามาเลือกคลิปวิดีโอในเครื่องของเราที่ต้องการจะเอามาเป็นเสียงเรียกเข้ากันได้เลยคลิปที่เฟิร์นบันทึกมาจาก
ค่ะ นี่ค่ะ
TikTok เมื่อกี้ตั้งเป็นเสียงเรียกเข้าแล้วกดที่
กด
GarageBand ที่เพลงของฉันก็จะเห็นเสียงเราอยู่ที่ไฟล์นี้ค่ะค้างที่ไฟล์กดแชร์แล้วกดเสียงเรียกเข้าออกแล้วกดตกลงเสร็จเรียบร้อย
กด กด กดส่ง
ลองมาดูที่ตั้งค่าเสียงเรียกเข้าในมือถือของเราได้เลยนะคะ เสียงเรียกเข้าที่เราสร้างขึ้นมาก็จะอยู่ตรงนี้ ลองฟังกันดูเลย ไหนลองโทรมาซิจะติดไหม เฮ้ยมีคนโทรมาจริงด้วยอ่ะเป็นเสียงเรียกเข้าที่ตั้งไว้เมื่อกี้เจ๋งมากโอ้เต้นกันสนุกเลยนะโอมแต่เดี๋ยวนี่มันเบอร์โทรปกตินี่นะ
ยังหาปุ่มโทรใน TikTok ไม่เจอเลยเนี่ยทำหมดทุกอย่างแล้ว
ใครมีปุ่มโทรบ้างอะ
จริงๆใน TikTok ไม่มีปุ่มโทรนะคะเนี่ยทุกคนโทรเบอร์ไปก่อนแล้วกันอยากฟังเสียงริงโทนอีกอ่ะ